สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ตอนนี้น้องนะคะเอาข้าวปุ้นให้อาจารย์บาสนะทุกคนหลอดมาเนาะไอ
ผู้ใดว่าอาจารย์บาท
<laughs>
เบียร์ ผู้ใดอาจารย์บาท
เออ
กินหลายๆแล้วจะสิได้มีแห้งเล่น
เออ
มีแห้งเล่นดนตรีให้น้องเด้อ
เออ มีแห้งหนูแต่ไอเอกจะคิดโลกแล้วนี่เจ้าภาพของคิดโลก
เออบ่แล้วตัวหัวเฮ็ดหยัง
<laughs> ขวัญแนมหนาว่าเอกแล้วมันเป็นจังไดดอกแล้วมันส่งผมไหมเราแม่เสียงเสียงกันเลยเนาะ นี่ยังไอข่อยนอนตัว อันอันที่นี่นะไอ้บ้านเราดิน
คุณโลละสามร้อยบาท แค่กูด้วย
ไว้ได้กินเบิร์ดเป็นโลไป
ขอบคุณสามร้อยบาทเฮ้อ
ขอบคุณจ้าขอบคุณ
เพิ่น
ขอบคุณกินขอบคุณปะจ้า
เพิ่นแล้วพอเพิ่นมาน่ะ
แม่ค้าขายข้าวปุ้น ไม่ได้ยินแต่แม่ค้าขายปิ้งไก่ มักบอสาวขายข้าวปุ้น
เออ พอเพิ่นยิ้มไปเปื่อยๆมาแล้ว
มักบอสาวขายข้าวปุ้น
<laughs>
บอสคือผู้ดีแท้จ้ามาซื้อข้าวปุ้นซอยแน่
มาแล้วพอมาแล้ว พอเพิ่นยิ้มไปเปื่อยๆแล้วพี่น้อง
บอสคือผู้ดีแท้จ้ามาซื้อข้าวปุ้นซอยแน่
เออ กูจะบอก
เท่าไหร่เนาะครับ
ผู้รอแท้สำหรับบอสให้ฟรีๆไปเลยแบบราคาจุจุ
ราคาจุจุ พอลูกหยอกกัน
โอ้ยอยู่ไกลค่ะแม่ค่ะจับให้เลยนี่สามหมื่น
สามหมื่น
จับละสามหมื่น
เอาแล้ววันนี้แล้ววันนี้
พิเศษพิเศษ ให้บอสเพราะว่าบอส
เอาของแล้วคุณคุณ
เออบอลนี่กูนะ
สามศูนย์วันนี้
พ่อกำลังอึ้งอยู่ตอนนี้
เอามาซิมมึงจะจับเนี่ยครับแม่ค้า
เออ
อันต้องใจต่างก่อนได้จ้ะ
เดี๋ยวให้คุยธุระกันด้วยจะได้ได้เงินจากบริษัทสนับสนุนแล้วก็จะอยู่ใจพี่
ว้า
นะ
ทีนี้
หยอกกันดีเนาะพอลูก
สปอนสปอนครับสปอน
ได้แล้ว
ครับ
พันลืมให้อายอยู่
แต่
พอเพิ่นมากกับพันลืมให้อายอยู่
ตานี่แม่
แนมแล้วแนมแล้วแนมมาอายแล้ว
บอกคือตุ๊กตาดี
น้อง น่ารักมากคนชอบแบ่งปันนะก็คือมันมีอย่างมันสิแบ่งปันตลอด
กินได้พี่น้องครับ
นี่แหละได้อยู่ได้กินกับน้ำนองนี่แหละพี่น้อง บ้านฮักกีฬาคณะหักทุกคนนะคะ มีมีสอนสองอันบัดนี้
เมียแล้วนั่น
ว้า ไปแล้วไปแล้ว
พี่บาส
เออ
กิน
อะไร อะไร
กินไอ้เบิร์ดนะกินบ่เบิร์ดนะปรับ
เออปรับเด้อ
นี่หน่อยอันนี้คือหน่อยแล้วมันนี่
จับละสามหมื่นผลเด้อมันขายพอเพิ่นน่ะ
เอาเด้อ
ขอบคุณครับ
เออ ไอ้อะ ขึ้นยากแล้วไอ้มันขึ้นยากแล้ว
โอ้ยจะมันเนาะ เมื่อยบ่ล่ะ
เออ
สองเครื่องสามเครื่อง
ขอบคุณอ่ะ
ใครไพเนี่ย แม่ค้าเพิ่นบอกว่าจุกจุกเลยจ้า
ราคา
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 โตสามหมื่น
ราคาจุกเลย
จุ๊บเพื่อกำลังจับไปสามเงินพอดีเป็นยังไง
นี่เด็กเสิร์ฟ
ยังไปต้องใส่แล้ว
พวกกันที่ลาตักให้
เออเด็ก
เพราะว่าก็สามหมื่นเด้อกันยิงในตักให้เนี่ย
ร่างกายพ่อไปหายาเลย
โอ้ยไปหายาเพิ่น ถือสองกล่องพี่น้องอาจจะไล่ตาจักหน่อยด้วยค่ะ
กินข้าวปุ้นมาจ้า
แม่ค้าขายขอบคุณฮะลูกค้าอย่างเดียวเลย
เอาไว้น้ำยาก็ได้ผู้ใดเฮ็ด โอ้ขอบคุณครับเอามาไว้ก็ได้ขอบคุณครับ
พี่หมอนหนึ่งจับ
เอามาหน่อยๆอย่าเอามาหลาย เอาเหมือนแซ่บอยู่ ขอบคุณเด้อ
นะ น่ารักมากทุกคน อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะทุกคนวันนี้เน็ต สัญญาณไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนนะคะ
สองบาทสามบาท
ความเร็วอยู่ที่ประมาณสามสิบนี่แหละพี่น้อง สายแห้ง
อะไรจ๊ะ
สามคลิปแล้วพี่น้องท่านน่ะลงอยู่
เอาปึ้งเด้ เอาปึ้งเด้
เอาสลายเครื่อง
ปึ้งล่ะ ปึ้งไปไหน
ไปเครื่องไอหากินตอนนี้ <laughs> ใส่กันถ่ายประมาณ
คนละสองคนละสองคุณแม่
โอ้ยเป็นอย่างน้องบัดนี้เกิดกับน้อง
ไม่ใส่ผักเหรอลูก ไม่หรอก
นั่งกินกับไอายแล้ววันนี้
น้ำไม่ใส่เนาะ
ไอายขึ้นยากแล้วไอายแนบนานแล้ว <laughs> เออ ไอายขึ้นยากแล้วไอาย
แน่ โอ้จะคอขึ้นหน่อยแต่แต่เรา
หลายกินหลายไปได้
โอ้
วันนี้ว่าจะกินได้
โหเดี๋ยวมึงมึงมึงเอาแหวแม่มึงเดี๋ยวหลากหลายนึงมึงอย่าคอขึ้นหน่อย ใส่หมดแม็กใส่อะไรใส่นี่เต็มเลย
กินข้าวปุ้นมาจ้ะ
โอ้ใส่เลือดไหล
นั่นนั่นข้าวปุ้นอยู่หันน่ะ
ตามกูทางหลังแน่เนี่ย
ผู้ทางหลังก็กินเป็นอยู่ดิ
กินไหม
ผู้ทางหลังเนี่ยคนทางหลังเนี้ย
ไปกับน้องเพื่อนพี่น้อง
เปลี่ยนอยู่เด้แนว
พี่ปาไม่ไม่ต้องกินแล้วอ้วน
อันนี้สอนมาสองอันนี้มันเพื่อนหนูนำเดี๋ยวนี้
ขนมไหม สามสิบห้าบาทคุณยิง
พอเราโอ้แล้วว่า
ขนมเนี่ยสามสิบ
เอา
ขนมจังไหนสามสิบห้า
อะไร
คือจังเราเอาครีมมาฝากเนาะ
เออ
สามร้อยเก้าสิบ
แม่ แก้มกินบ่
โอ้ยแม่ยิ้มอยู่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวแม่จะไปโบเล่เอาดอก
ไอ้บาดอิ่มก็ต้องกินได้น้องเอามาแล้วบ่
อะไรคือโคเล่ ว้า
บ่เคยสู่ชีวิตอิหยังขนาดนี้จักเที่ยไหม
อ่ะ
โลกส่วนตัวมันสูงอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเขาอันนี้มันแหกปากบอนบอนอยู่ก็ชุนแต่
บอจะได้ยินเสียงว่าเป็นอย่างต้องมีดนตรี
วันเขากินเขา
อุงอิงมาฟังซอยกัน
กิน
เออ <laughs>
มีบอกคุณมาโลจอดใส่ละ
ไปกินโต๊ะหูมัน
หลายตอนนั้นล่ะ
อิ่มแท้ๆไอ้บาดงานนี่
คือจังถึงแม่บอกกันมันก็ไม่กินเขาเลย
<laughs>
ขอบคุณแกมีอยู่แล้วไปกินเด้อ
มึงมึงมึง
เออ
กิน
เออกินอยู่นั่นน่ะกินอยู่
เออ
น้องยานหัวยิ้ม
เออ
เอาก็กินหน่อย
นี่ล่ะ <laughs> ไปบอกให้บอกมักกินข้าวหลายอ่ะถือกน้องว่าครับปานใดอ้วนแท้ๆไอ้บาด
อุ้งตีนหน่อย
อ่ะมันเศร้ามากเหรอดิ
มาจอยแห้งจนตำรวจเอิ้นไปตรวจเหี่ยวหน่อยบาด <laughs> เออน่ะรถมันนี่หลายเถอะ
บอส
ตำรวจนาลาเทเลอยู่
รถจอดแส
เออ
พี่หมอน
เออ
ยายมันเต็มเลยบอกมึงอยู่นั่น
ดิแกงไอ้
เอิ้นกันมาละบัด
พี่หมอนมากินพี่พี่หมอนมาบอกพี่บาสกินข้าวปุ้น
เออ
เออ
ขนลุก
มึงยายมันเต็มเลยหมองพื้นที่กู
เอิ้นกันมา
มันมันกินได้ละ
ว่าแม่
ตอนหน่อยๆตอน
ถ้าเทียบางบางมือมันแคบบางทีก็มานั่งน้ำกันแหม
เหมือนกัน
ไอ้บาดจะได้กินไงบ่ค่ะแต่หัวน้องแมวโอ้
กินย่างหัว
กินอยู่
บอกพื้นที่กูนะกับอีปามมึงกับยายมันเต็มเลย
โอ้ยเย็นดัง
เออมาแล้ว
เอาให้ไปกินน้ำเนี่ย
ไปพี่พี่ได้บอกเออ
อาจารย์
อาจารย์ฟิว
หนูเห็นใครลูก
นี่ไงเนี่ย
อาจารย์ฟิวแหม่นี่
อาจารย์ฟิว อาจารย์ฟิวก็ไม่รอดนะงานนี้
จ้า
อาจารย์ฟิวก็ไม่รอดนะงานนี้
นี่ได้นี่ข้าวปุ้นมีอยู่
น่ะ
มีน้ำยาบ้างกับคุณ
ไปเอาเลยไปสิกินก็กินเด้อ
โอเคจ้าค่ะ
เออ
กินซอยกัน
กินซอยกัน
ที่กินอยู่ตอนนี้คือพ่อบอกทราบไปว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มา
ได้มาเมื่อตะกี้ กินพี่บาท
ใช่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 
เออเออ
กินอยู่นี่เห็นว่านี่กำลังตีอัพ
เราจะซีมอยู่
เออ
จับก้อนนี่ไหม
ขอซีมหน่อยได้ไหม
แม่
ไม่เอาพี่หมอนกินเลยเกรงใจ
ไอ้น้องคุณเห็นไหมเริ่มขออนุญาตหัว
วัวมันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ว่าจะเฝ้าเบิดก่อน
กินยังไงครับยังไงสดยังไง
ชอบอีหลาอยู่กับไอ้บัตรมันดูวุ่นวายมันดูว้าวุ่นมันดูปั่นป่วนมันดู
ไม่ต้องแม่
เออ
ทำยังไงวะมันว่า
กิน
เขากินอยู่ก็อะไรหาเนื้อกินอยู่เห็นวันน่ะ
โบกแย่แย่แย่โบกแย่แย่แย่โบกแย่แย่แย่
นี่ตนท้องจาก
แคนตีนไหม
เอาพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อีสามใหญ่มันกินผอมผู้น้อยน้อยอยู่